ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรนะคะ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับ วัชพืชอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์ในด้านสมุนไพรนะคะ นั่นก็คือต้นสาบเสือนะคะ ค่ะ ต้นสาบเสือเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปในเขตร้อนนะคะ เกือบทุกประเทศนะคะ เป็นไม้ล้มลุก สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ชอบแสงแดดจัดนะคะ ดอกสาบเสือสามารถใช้เป็นดัชนีวัดสภาพความแห้งแล้งได้อีกด้วยนะคะ หากอากาศไม่แล้งพอสาบเสือก็จะไม่ออกดอกนะคะ ค่ะ เราจะพบเห็นตามทั่วไปในป่ารกร้างข้างทางนะคะ สำหรับประเทศไทย เราจะเห็นดอกสาบเสือเกือบทั้งปีนะคะ เนื่องจากบ้านเราอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ สาบเสือภาษาเหนือเรียกว่าหญ้าแมงวายนะคะ สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้นะคะ สาบเสือก็เป็นสมุนไพรที่ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ลำต้นใบดอกรากนะคะ ล้วนมีคุณค่าทางยาช่วยรักษาโรคได้มากมาย อาทิเช่น รักษาโรคไตนะคะ ใช้ห้ามเลือดแล้วก็แก้ไข้ป่านะคะ ถ้าเรามีบาดแผลเล็กๆ ถ้ามีเลือดไหลออกก็ใช้ใบขยี้นะคะ แล้วสามารถที่จะห้ามเลือดได้นะคะ ช่วยลดโรคไตนะคะ สาบเสือมีคุณสมบัติช่วยลดอาการโรคไตขั้นแรกได้ โดยใช้ส่วนลำต้นและใบนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตากแห้ง ก่อนนำไปคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ เมื่อเริ่มได้กลิ่นหอมก็ถือว่าใช้ได้ แล้วนำไปพักให้เย็นนะคะ วิธีรับประทานก็คือนำไปชงเป็นชาดื่มวันละสามครั้ง เช้ากลางวันเย็นทุกวันนะคะ ก็จะสามารถรักษาโรคไตได้นะคะ และนอกจากนั้นก็ช่วยห้ามเลือดนะคะ มีผลการวิจัยที่ทดสอบประสิทธิภาพการห้ามเลือดของใบสาบเสือพบว่าสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เนื่องจากพบสารบางชนิดที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะคะ ใครที่เป็นแผลเล็กๆ อาทิเช่นหกล้มหรือโดนมีดบาด ลองใช้ใบสาบเสือเป็นตัวช่วยในการห้ามเลือดดูนะคะ วิธีใช้ก็คือ ในการห้ามเลือดก็คือนำใบสาบเสือมาตำผสมกับปูนนะคะ ใช้พอกห้ามเลือดปิดแผล รวมถึงใช้เป็นยาสมานแผลนะคะ ใบสาบเสือตำผสมกับเกลือพอกที่แผลใช้ห้ามเลือด ใบและดอกก็นำไปตำจนกระทั่งได้น้ำออกมานะคะ ก็ใช้น้ำนั้นไปห้ามเลือดเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นรากของใบสาบเสือของของต้นสาบเสือนะคะ ก็ สามารถใช้ไปรักษาไข้ป่าได้โดยนำรากของสาบเสือรากมะนาว รากย่านางต้มต้มรวมกันนะคะ แล้วก็ใช้ดื่มนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมี ประโยชน์อีกมากมายนะคะ ถ้าท่านพบเห็นต้นสาบเสือที่ไหนก็อย่าเพิ่งไปทำลายนะคะ รักษาเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ